ก็มีคนแสดงความยินดีเยอะมากจริงๆคือตอนลงก็คิดว่าคงมีคนแสดงความยินดีแหละแต่ไม่ได้คิดเลยว่าจะเยอะมากๆขนาดนี้ทั้งแบบเพื่อนในวงการเพื่อนนอกวงการแล้วก็แฟนคลับค่อนข้างตกใจเหมือนกันว่าอุ๊ยหลอกเราสำเร็จได้ยังไงคือเฟิร์นไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์สำเร็จ <laughs> ตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วค่ะ
เออทำไมถึงเก็บความลับนานขนาดนี้เฟิร์นกว่าจะมาบอกทุกคน อืม
เพราะว่า <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะคือคนแสดงความยินดีเยอะมากจนเฟิร์นยังตอบไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
วันที่ขอแต่งอ่ะจริงๆเป็นหลังวันเกิดเฟิร์น1วันซึ่งก็ตั้งแต่มิถุนาแล้วค่ะก็เหมือนไปเที่ยวแล้วก็ ก็อยู่เขาก็ขออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการวางแผนกับโรงแรมไว้ <laughs> โดยที่เฟิร์นก็ เหมือนจะเดาได้ว่าน่าจะทริปนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่ขอจริงๆดันไม่ใช่วันที่เฟิร์นคิดว่าจะเป็นวันที่ขอด้วย <laughs> ตกใจไหมคือมันก็ตกใจแหละเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นวันอื่นในทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขอมาก็เลยค่อนข้างตกใจเหมือนกันว่าอุ๊ยหลอกเราสำเร็จได้ยังไงคือเฟิร์นไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์สำเร็จ
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วค่ะ
เออทำไมถึงเก็บความลับนานขนาดนี้เฟิร์นกว่าจะมาบอกทุกคน อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงนั้นที่พี่เขาขอเป็นช่วงที่นกเฟิร์นเพิ่งเสียด้วย
อืม
ใช่ก็คือเหมือนแบบยังรู้สึกว่าเสียใจอยู่แล้วก็ยังไม่ได้อยากจะแบบรู้สึกว่ามันร่าเริงเกินไปคือหมายถึงส่วนตัวเนาะเรารู้สึกว่าเรายังอยากไว้อาลัยอยู่ถึงแม้ว่าโอเคมันจะดีใจก็เหอะแต่เรายังอยากแบบไว้อาลัยให้กับการจากไปอยู่แล้วพอเกือบจะลงละแล้วก็แมวหายอีกมันก็เลยเหมือนเป็นช่วงที่รู้สึก ยังไม่พร้อมที่จะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอช่วงปลายปี แล้วเหมือนพอช่วงผ่านมาโควิดมันก็รุนแรงอีกเฟิร์นเลยแบบรู้สึกว่าคนก็กำลังสูญเสียเยอะเฟิร์นเลยรู้สึกว่า
อืม
เรื่องของเราเอาไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันนี้รู้สึกว่าหลายๆอย่างเริ่มดีขึ้นตัวเราก็ move on จากความสูญเสียค่อนข้างได้แล้วด้วยแบบ
แบบให้ละ
อีกส่วนหนึ่งที่แบบยังไม่ได้อยากบอกใครตอนนั้นนะเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่ามันแบบมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วมาก
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าบอกไปคนน่าจะแบบตกใจว่าอ้าวเพิ่งคบกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ตัวเราอ่ะเรามั่นใจแล้วแหละเราถึงแบบตอบตกลงไปครอบครัวเราก็มั่นใจแต่ว่าเราอ่ะอยากให้เวลามันผ่านไปสักนิดนึงด้วยให้คนแบบได้เห็นเรากับพี่บอมได้เห็นใบเฟิร์นกับพี่บอมก่อนได้เห็นว่าแบบอ๋อประมาณนี้ประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบบอกไปเดี๋ยวคนจะตกใจค่ะอีกเหตุผลหนึ่ง
เออ
แล้วก็เรื่องโควิดจริงๆมันก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าเหมือนอะไรหลายๆอย่างมันก็มีจุดที่ดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วเพราะว่าก็ ก็เดี๋ยวก็จะต้องแต่งงานแล้วเหมือนกันไม่อยากให้คนช็อกเกินไปด้วย
เมื่อไหร่อะไร
ได้เลิกแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นยังมีเวลาให้เตรียมตัวประมาณหนึ่งค่ะบอกเป็นช่วงละกันจริงๆก็ปลายปีคือยังมีเวลาอีกเยอะมากแต่ว่าคือเหมือนเฟิร์นเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วจะละเอียดนิดนึงก็เลยต้องการเวลาค่อนข้างเยอะมากในการจะเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เฟิร์นกับพี่บอมเหมือนมีรุ่นพี่ที่รู้จักเฟิร์นแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขารู้จักพี่บอมและรุ่นพี่สองคนเนี้ยเขาแบบเป็นเพื่อนกันก็เลยเหมือนตอนที่
โอเค อื ม
มีคนบอกว่าแบบเอ้ยเนี่ยเขามีผู้ชายคนนึงแบบนิสัยดีมากเลยแล้วก็แบบยังไม่มีแฟนสักทีแบบโสดมานานแล้วแบบเขาก็มาถามรุ่นพี่เฟิร์นว่ามีผู้หญิงคนไหนแบบที่น่าจะเป็นแบบ คนประมาณยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไหมแล้วรุ่นพี่เฟิร์นก็เหมือนแบบนึกถึงเฟิร์นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแนะนำมา
อันนี้คือย้อนไปนานนานหรือยังเฟิร์นประมาณ
ประมาณปีนิดๆค่ะ
ปีนิดๆโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นแบบว่ารักไม่ต้องการเวลาเลยคู่เฟิร์น
ใช่ค่ะ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าพ่อแม่เฟิร์นเป็นคนที่แบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงแต่ว่าแบบเขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากแล้วพ่อแม่เราก็เห็นนะคะพ่อแม่ก็ดูออกเนาะ
เออ อืม อืม
ว่าแบบใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ รู้สึกว่า เขาสามารถที่จะแบบปล่อยให้แบบ เราแบบเขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวเหมือนคือปกติอะพ่อแม่เฟิร์นดูเหมือนจะปล่อยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยปล่อยขนาดนั้นแต่ก็มีตั้งแต่คบพี่บอมเนี่ยแหละน่าจะแบบด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยทำให้พ่อแม่เฟิร์นก็ปล่อยขึ้นเยอะมากๆเลยเหมือนกันค่ะใช่เขาดูแบบสบายใจแล้วก็วางใจมากๆค่ะ
อืม อืม
ก็มีคนแสดงความยินดีเยอะมากจริงๆคือตอนลงก็คิดว่าคงมีคนแสดงความยินดีแหละแต่ไม่ได้คิดเลยว่าจะเยอะมากๆขนาดนี้ทั้งแบบ
อืม อืม
เพื่อนในวงการเพื่อนนอกวงการแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนเลยนะคะที่แบบมาแสดงความยินดีคือเราดีใจมากจริงๆอะตอนอ่านแล้วเราน้ำตาลื้นเลยเราไม่คิดว่า
อืม
มันจะมีคนมาแสดงความยินดีกับแบบความรักของเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยเฟิร์นเองก็คุยกับพี่บอมว่าแบบเฮ้ยมันมีคนแบบแสดงความยินดีกับเรื่องราวของเราเยอะจังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจแบบดีใจมากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยส่วนเรื่องผลงานเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเฟิร์นก็จะยังเต็มที่เหมือนเดิมนะ
อืม เออ
ก็จะไม่ได้แบบเฮ้ยมีครอบครัวแล้วก็อาจจะแบบ ไม่สามารถเล่นละครให้คนอินได้นี่คือแบบรับรองว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นเฟิร์นก็จะยังตั้งใจทำงานเหมือนเดิมก็ยังจะอยากฝากให้ทุกคนแบบติดตามผลงานต่อไปค่ะ
เออ